เหรียญกระสาบที่ระลึก10บาทโลหะ2สีวาระที่11ครบ50ปีสำนักงานคณะกรรมการพรนากากัฒเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในวันนี้ผมมีอีก1วาระนะครับในบรรดา61วาระนะครับในบรรดา62วาระเหรียญซีรีส์10บาทโลหะ2สีนะครับสำหรับเหรียญน,นี้ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง2 6มเมตร mm นะครับเป็นเหรียญที่มีน้ำหนักประมาณ8.5กรัมมีการคบรอบวาระวันที่15กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2543มีการประกาศออกใช้วันที่29มีนาคมปีพุทธศักราช2543มีจํามีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น1,940้านเหรียญเท่านั้นเอง นะครับเอาละเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าของเหรียญครบ50ปีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับเป็นเหรียญ10บาทโลหะสองสีในวาระที่11ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9พิมพ์พระพักทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์สากล ภายในวงขอบเหรียญน,นะครับมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9และข้อความว่าประเทศไทยโดยมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความต่างๆนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญน,นะครับด้านหน้าของเหรียญน,นั่นเองหรือกระสาบเหรียญน,นี้เดี๋ยวจะพาพี่กลับไปดูนะครับด้านหลังของเหรียญกัน พิกลับมาด้านหลังของเหรียญนะครับเราจะเห็นกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่า50ปีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ15กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชปี2553ด้านล่างจะมีข้อความบอกชิ้นราคา 10บ,บาทนะครับเป็นข้อความภาษาไทยนะครับและ15คกุมภาพันธ์2543นะครับโดยมีจุดกลมนะครับขั้นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนั่นเองนะครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการ พฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับเราต้องมากล่าวกันนะครับมารู้เรื่องราวนะครับกันก่อนว่าอ่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับเป็นที่รู้จักกันในตัวย่อสสชนะครับหรือสภาพัฒนั่นเองนะครับ15กุมภาพันธ์ปีพุทธศกราช2493โดยในรียะแรกใช้ชื่อว่าสภาเศรษฐกิจแห่งชาติมีหน้าที่นำเสนอความคิดเห็นคำแนะนำตลอดจนข้อชี้แจงต่อรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศนะครับซึ่ง ต่อมาคณะผู้เชี่ยวชาญจากธนาคารโลกได้เสนอแนะให้มีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มบทบาทหน้าที่ของสภาเศร,รษฐกิจแห่งชาติที่ให้ที่มีมานะครับที่มีมาขึ้นนะและจะตั้งเป็นหน่วยงานกลางนะครับเพื่อวางแผนพัฒนาประเทศนะครับประเทศขึ้นเป็นการเฉพาะดังนั้นในปี2 5 0 2จึงได้มีการปรับโครงสร้างการทํางานและเปลี่ยนชื่อของหน่วยงานแห่งนี้ใหม่นะครับเป็นสํานักงาน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติจนกระทั่งในปี2515มีมีการนำกระบวนการวางแผนพัฒนาสังคมนะครับเข้ามาใช้ควบคู่และการพัฒนาวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจอย่างจริงจังจึงได้มีการเปลี่ยนชื่อของหน่วยงานใหม่อีกครั้งว่าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นชื่อที่ใช้ใช้จบจจนปัจ,จุบันนั่นเองนะครับ สำนักงานนี้อยู่ภายใต้สังกัดส,สำนักนาย,ยกรัฐมนต,ตรีตลอดมานั่นเองนะครับอันนี้เรื่องราวที่ผมเอามาพูดนะครับมาจากเว็บไซต์สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมชาตินะครับเรื่องราวความเป็นมานั่นเองนะครับเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยในตัวนะครับสำหรับเหรียญน,นี้นะครับเหรียญ10บาทล,ลหมาสองสีวาระที่11ครบ50ปีน เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับมีการรับซื้อ100เหรียญราคา3500บาท1 0 0เหรียญราคา3500บาทนะครับรับซื้อ100เหรียญขึ้นไปตกเหรียญละ35บาทโดยประมาณนะครับนะครับเหรียญกระสาบ10บาทโลหะาสเสียเราจะเห็นว่าเหรียญเนี้นะครับ ไม่ว่าคือเหรียญในซีรีส์นี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าเรามองไกลๆไม่ได้มองถึงลักษณะของเหรียญนะครับไม่ได้มองถึงหน้าหัวหน้าก้อยของเหรียญเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกเหรียญดูกลมกลืนกับเหรียญหมุนเวียนหมดเลยนะครับบางครั้งเราก็จะหยิบไปใช้สอยในการจับจ่ายใช้สอยเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับจึงมีเหรียญเหล่านี้ออกสู่ตลาดหมุนเวียนด้วยนะครับแล้วก็มาสู่ อย่างผมเนี่ยก็ได้มาหลายเหรียญเลยนะครับจากการจับใจแค่สอยนี่แหละนะแล้วก็มีเหรียญที่เป็นซีรีส์ซีรีส์เนี่ยนะครับที่เป็น u n เเนี่ยผมก็ตัดซื้อมานะครับซื้อมาเพื่อมาเก็บสะสมเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็เอามาพูดคุยกันนะครับคือจะพูดคุยได้ก็ต้องมีเหรียญของจริงก่อนคือต้องเข้าใจจริงๆก่อนนะครับถึงจะเอามาพูดคุย ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันได้นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญน่าสนใจที่หลายคนก็ลองสะสมดูนะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่เริ่มจากสะสมเหรียญใกล้ตัวอย่างเช่นเหรียญหมุนเวียนต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มพัฒนามามาสู่เหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญ10บาทโลหะสองสีเหรียญ10บาทเงินนะครับ เหรียญสิบบาทนิกเกิลหรือพัานาไปเหรียญยี่สิบบาทประมาณนี้นะครับค่อยๆเก็บสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยเหรียญเราเนี้ยมีมูลค่ามีราคาอยู่แล้วนะครับแต่เขาแต่ราคาที่รับซื้อกันจริงๆอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายจะต้องเข้าใจแบบว่าบางบางคนเนี่ยเขาเอาไปขายต่อทีกทีนั้นเขารับซื้อในราคาที่ถูกนะครับกว่า ที่เรามองว่าวควรที่จะให้ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ลองพูดคุยกันได้